และตอนนี้ค่ะลินอยู่กับโปรโมชั่นที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปี ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกันก่อน Silver Collagen Type ทู Plus Calcium ตัวนี้เนี่ยมีแคลเซียมเน้นๆค่ะ ก็คือเราจะเน้นข้อเข่ากระดูกฟันนะคะหรือว่าข้อต่อต่างๆ ใครที่ตอนนี้รู้สึกว่ากระดูกร่างกายของเราเนี่ยก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วเนี่ยนะคะ เจ็บหัวเข่าเจ็บข้อต่อเจ็บสะโพกนะคะหรือว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่ามวลกระดูกเนี่ยเริ่มบางแล้วนะคะ กินตัวนี้เสริมเลยนะคะ นอกจากคอลลาเจนและแคลเซียมแล้วเขายังมี ดี สาม นะคะแล้วก็ เค สอง ค่ะ รวมถึงวิตามินซี ถ้ากินเป็นประจำนะคะร่างกายก็จะดีขึ้นเห็นผลอย่างชัดเจนค่ะ แนะนำว่ายังชงเหมือนเดิมเลยนะคะ ตามแบบฉบับของ Amado ค่ะ ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะคะ นี่เห็นโลโก้ตรงนี้เลยเขาศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ด้วยนะ ดีขนาดนี้นะคะ ผู้สูงอายุทานได้นะคะ และแนะนำว่าเห็นโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้มาแค่ตัวนี้ตัวเดียว เพราะเข้ามาคู่กับตัวนี้ค่ะ กับ Amado เบนซีนะคะเป็นวิตามินซีนำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ มีสัญลักษณ์ Samsung Marine and Insurance ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะชงทั้ง สอง อันควบคู่กันให้ดูเลยนะคะ อันนี้ใส่คอลลาเจนลงไปเป็น Silver Collagen ใช่ไหมคะ ต่อมาด้วยตัวนี้เบนซีหย่อนลงไปลินไม่ได้คนแต่อย่างใด รวมกันแบบนี้เขาจะเป็นเม็ดฟูขึ้นมาค่ะ เม็ดฟูแบบนี้ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิกรัมมีอะไรบ้าง มีวิตามินซีเข้มข้นจาก acerola cherry ค่ะ บี สาม บี ห้า ไนอาซีนะคะช่วยให้สมองเรา fresh ๆนะคะ วิตามินซีเนี่ยนะคะก็มีส่วนช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ ช่วงนี้เนาะบางคนฟึดฟัดหายใจไม่ออก หรือว่าอากาศเปลี่ยนฝนตกบ่อยๆ แบบนี้ก็ต้องเสริมวิตามินซีให้เรามั่นใจในการออกบ้านในทุกๆวันนะคะทานคู่กันแบบนี้เป็นเคล็ดลับชาวเน็ตเลยก็ว่าได้ค่ะแล้ววันนี้มีโปรโมชั่นมาฝากด้วยค่ะ ปกติค่ะ Silver Collagen เนี่ยนะคะหนึ่งกระป๋องอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สอง กระป๋องนะคะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ ถูกไหมคะ ลดให้ก่อนเลย เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสองกระป๋องและยังไม่พอเรายังแถมให้อีก สอง กระป๋องเป็น สี่ กระป๋อง สี่แสน มิลลิกรัม และยังไม่พอเรายังแถมตัวเบนซีให้ถึง หก กล่อง แต่จ่ายราคาเดิมเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาท ถ้าสนใจแล้วรีบพิมพ์สนใจด่วนๆเลยค่ะ โปรโมชั่นนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ